อ่ะมุก ค่ะสวัสดีค่ะมุก V4 ค่ะ
ครับ
ก็ตอนแรกๆก็เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจค่ะแต่ประมาณมัธยมต้นเนี้ยค่ะ
ครับ
แบบเวลาเดินไปไหนก็ต้องลากเพื่อนไปด้วย
ตอนนี้ก็ดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจนะ
ค่ะก็ไม่ค่อยมั่นใจเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่า ก็ <laughs> เวลาไปไหนก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยเพื่อนก็ถามเพื่อนแบบเฮ้ยอันนี้ดีไหมทำอย่างนี้ยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจค่ะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยคิดอะไรมากแบบ ก็ให้เรื่องมันผ่านไปคิดแป๊บนึงแล้วหนูก็ปล่อยมันไป
ครับ
ก็เรื่องร้องเพลงก็หนู ร้องแบบจริงจังก็ประมาณมัธยมค่ะไปเรียนร้องเพลงแล้วครูก็พาไปขึ้นเวทีอะค่ะ แล้วหนูก็ไปเรียนเต้นเพราะว่าหนูเต้นไม่เป็นค่ะ ก็มันเสริมความมั่นใจค่ะ แล้วก็พ่อเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นนักร้องค่ะก็เลยชอบ แล้วก็หนูก็ร้องเพลงที่บ้านเป็นงานเลี้ยงอย่างนี้เฉยๆค่ะค่อยไปเรียนตอนมัธยมค่ะ ก็มีอะไรกัน
เข้าบ้าน AF รู้สึกไง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะแบบตอนแรกหนูก็อยู่ที่หออยู่แล้วเขาประกาศที่เวิร์กช็อปค่ะรอบเวิร์กช็อปก็แบบตกใจแล้วก็ยิ้มเก็บของด้วยยิ้มไปด้วยเพื่อนที่หอแบบงงแบบ <laughs> จะเป็นอะไรมากมาย เพื่อนก็เก็บของไปด้วยก็ยิ้มไปด้วย ค่ะแล้วก็พอพี่ก็แบบแม่พี่ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็บอกว่า ยังมีคนเชียร์อยู่นะถ้าออกก็ไม่เป็นไรก็แบบ ทำให้เต็มที่ค่ะ หนูก็ดีใจแต่ว่าหนูไม่เคยดูในบ้านค่ะแต่ว่าหนูดูคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อแล้วเข้ามาแล้วชอบไม่ชอบไงวี
ชอบค่ะก็ตอนแรกก็ ยังไม่ตอนแรกๆอาจจะแบบไม่ค่อยปรับตัวไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าหนูชอบทำอะไรช้าๆก็เร็วขึ้นค่ะแล้วก็ แบบ ยังไงดี ก็มันต้องเหมือนกับว่าโตขึ้นด้วยค่ะ ก็หนูตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แล้วมันขึ้นเวทีมันก็ต้องมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค โอเคน้องมุก V4 ด้วย พี่ชอบมุกนะมุกดูไม่มั่นใจแต่มุกก็ไม่ปิดตัวเองอยู่กับอะไรเลย แบบเต้นไม่เป็นก็อยากไปเรียนเต้นดี ไม่มั่นใจก็ขึ้นเวทีอะไรเงี้ยดีน่าสนใจ อ่ะคนสุดท้ายป่ะ